กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะครับมาพบกับผมนะครับในช่องสล็อตดักนะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ มา ตัดมานะครับผมตั้งเทอร์โบนะครับแล้วก็ bet หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะก็มี สี่พันสี่ร้อย นะครับ มาปั่น bet หนึ่งร้อยห้าสิบ กันนะครับ ก็เทคนิคนะครับก็ใช้ง่ายๆนะครับ เทคนิคประจำของผมเลยนะครับ ก็แค่ เปิดเทอร์โบนะครับ แล้วก็ปั่นนะครับ โอ้โหมาครับสี่ร้อยบาทนะฮะ ผมตั้งเล่นใช้เวลานะ ใช้เวลานะครับในการเล่นแล้วก็ตั้งเทอร์โบนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยครับสำหรับคนที่อยากนำไปใช้นะครับ นี่ครับตกมาแบบนี้นะครับ ได้เท่าไหร่นะ combo สามนะครับ นี่ครับไปครับโลครับ combo สี่นะครับสองร้อยบาท เอาครับดาบคู่ดาบไขว้นะไปครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะ โอ้โห combo หกนะครับท่านผู้ชม free spin สิบครั้งนะ big win นะครับสองพันสามร้อยนะครับ ก็เรายังได้ free spin อีกสิบครั้งเลยนะครับ มาครับครั้งแรกเท่าไหร่ครับ แตกหนักแตกจริงนะครับ เล่นไม่มีการตัดต่อนะ ผมเล่นนะครับ ก็ มีได้มีเสียนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ ทุกคลิปนะครับ ก็ฝากกันกดติดตามเพจนะครับสล็อตดักนะครับ แล้วก็ YouTube ก็สล็อตดักเหมือนกันนะครับ มาครับองุ่นนะโอ้โหไม่ได้นะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ดูผิดนะครับ มา รู้สึกว่าวายมันจะเข้าทุกตาเลยนะครับ นี่ครับดูครับ นี่วายแล้ว วายอีกแล้วนะฮะ ถ้า หมาได้เท่าไหร่อะได้สองพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเราดูจาก ว่ารอบนี้จะเข้าหรือไม่เข้านะ ดูสี่ห้าทีก็รู้นะครับ ถ้ามีวายติดมาแสดงว่ารอบนี้มันปล่อยแตกนะครับ ถ้าไม่มีไม่เข้าเลยนะครับ ก็ควรหยุดเล่นแล้วก็เลื่อนไปครั้ง หน้านะครับ ปล่อยยอมเสียนะครับ ไม่งั้นจะเสียเยอะนะครับ ไม่ไม่มันจะได้ มันจะได้ ไม่เสียจมนะครับ ก็ มาองุ่น นี่ครับ นี่ไปดีคอมโบสองนะครับ ถ้าแตกนะครับก็ดูนะครับ ว่ามันเข้าแค่ไหนนะครับ มา นะครับ มันจะติดไว้ทุกตาเลยนะครับ นี่ไปดีครับ โอ้โห คอมโบสองนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สังเกตดูนะครับในที่ผมเล่นนะครับทำไมผมเล่นถึงบวกนะครับก็ สังเกตนะครับมันจะมีวายมาช่วยตลอดนะครับ อืมวายวายมาไม่ ไม่ไม่ได้แปลว่าจะเข้านะครับ ก็โอกาสเข้าเยอะกว่านะครับนี่ครับ ไปครับโอ้โหคอมโบสองนะนี่ สิงโตนะฮะสิงโตสิงโตสามตัวนะครับมาครับนี่คอมโบสี่ free spin อีกแล้วนะนี่ครับ ได้ดีเพราะมีวายนะครับผม ก็เล่นสล็อตนะก็ใช้เทคนิคนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมนะครับ ว่ามันเป็นโปรแกรมมาเก้าร้อยโอ้โหมาครับแตกไปเก้าร้อยเลยนะครับผม หนึ่งพันสามอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็จากทุน สี่พันสี่ร้อย นะครับ จะขึ้นเท่าไหร่นะมาดูนะครับอีกรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็ แปดพัน นะครับตอนนี้ก็มี แปดพัน นะ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับก็ผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกันกดติดตามผลงานด้วยนะครับก็ไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ